ดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาดูดวงรายวันนะคะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะเป็นไพ่ส่วนรวมนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะเริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ความสำเร็จ ความมุ่งหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่ในกำมือของคุณนะคะหนึ่งคือว่าทำอะไรวันนี้มันก็เหมือนเป็นวันดีของคุณนะคะคือหนึ่งคทาเนี่ยให้ความสำเร็จความมั่นคงความเข้มแข็งนะคะในตัวคุณแต่คุณก็เป็นคนที่มีภาระคุณแบกภาระอะไรไว้เยอะแยะ ภาระเลี้ยงดูลูกหลานภาระเลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่าภาระหนี้สินที่ทำให้คุณหนักแต่อันเนี้ยมันเหนื่อยภาระกรรมนะต้องปัจจะขึ้นคุณต้องสร้างบุญหนักๆคุณแบกเนี่ยเขาบอกว่าคนมาอยู่ในที่นั่งของคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนคุณสร้าง ที่คุณเหน็ดเหนื่อยที่คุณลำบากลำบนที่คุณทำอะไรเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ของใหญ่เพราะคุณมีกรรมนะคะคุณสร้างกรรมไว้หนึ่งคทาเนี่ยคุณมีความเข้มแข็งที่จริงจะดีแล้วเนี่ยเหมือนทำบุญสร้างโบสถ์สร้างอะไรเพื่อแก้เคล็ดแก้กรรมเนื้ออะไรก็ได้นะคะเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยไหมถ้าคนเกิดวันอาทิตย์มันเหนื่อยมันท้อทำไมมัน มันชีวิตมันได้แต่วันๆคุณก็ต้องแก้เคล็ดแก้ไขนะคะเดอะทิศเนี่ยคือ ตัวคุณเนี่ยความสำเร็จถ้าคุณแก้ไขให้ถูกทุกอย่างเนี่ยคุณเคยเนี่ยตอนเนี้ยชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าคนคนนั้นยังเหมือนว่าฉัน เว้งฟ้างฉันหาคนช่วยเหลือไม่ได้หรืออะไรแต่คุณมีสิ่งดีๆมาช่วยคุณนะจะจมน้ำก็ไม่ได้จมเนี่ยมีปลามาก็คือว่ามีคนมาหนุนให้คุณขึ้นมาได้อยู่ได้ทุกวันเนี่ยอยู่มีความสุขได้ทุกวันแต่ใจคุณทำแค่วันต่อวันกินวันต่อวันเหมือนคนถ้าบางคนก็เหมือนกันล่อนเพื่อหาประจบประแจงหากินได้เป็นวันต่อวันทั้งนั้นวันข้างหน้าไว้พูดกันใหม่อะไรอย่างนี้คุณก็ต้องปรับตัวปรับใจนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณก็ต้องปรับตัวปรับใจของคุณนะคะเนี่ยความสำเร็จอยู่ในกำมือวันนี้คิดได้ทำได้คิดอะไรจะขอเข้ามาเจ้ากรรมนายเวรคุณจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเพราะมันเดินขึ้นที่สูงลำบากเหลือเกินอยู่ในตำแหน่งเนี่ยคุณต้องเหนื่อยอีกนานนะคะแต่คุณก็มีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลือมีมีพลังบิวบิวบุญรัตนาเก่าดีๆเนี่ยคุณก็ขอขอขมาบาปขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรคุณจะหลุดพ้นนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะถ้าใครเป็นอย่างนี้คุณควรทำนะคะ ใครจะไปรู้คุณสร้างบาปคุณเหมือนลักเล็กขโมยน้อยต้มตุ๋นโกงเข้ามาแต่ชาติปางไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะ วันนี้เขาบอกให้คุณต้องมีสติเอาธรรมะเข้าข่มแต่คุณก็ดวงดีนะ มีแสงเนี่ย มีแสงที่แบบว่า มีแสงคอยปกป้องปกป้องคุ้มครอง คืออาจจะมีพลังบุญ พลังเทพ หรือพลังอะไรที่คุณทำดีๆเนี่ย ไม่ให้เข้าตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยด้วย ช่วยในการนั่งสมาธิหรืออะไรนะคะ แล้วห้าถ้วยเนี่ย คุณน่ะเป็นคนดื้อคนรั้นนะคะ คุณล้มหมด คุณล้มถ้วย ล้มความสุข คุณทำตัวของคุณไม่ดีเนี่ย คุณท่าเนี่ย คุณหันหลังไปเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าคุณยังดื้อยังรั้นเนี่ย คุณจะเหมือนว่า ในตัวคุณนะไพ่มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะ คนเกิดวันจันทร์ คุณเหมือนตัวล่อนจ้อนเลยนะ เหมือนตัวล่อนจ้อนจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะคุณไม่คือคุณทำลายความสุข ทำลายความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณรู้ไว้ด้วย อันเนี้ยพลังบุญก็ส่วนพลังบุญที่จะช่วยจะทำให้คุณ แคล้วคลาดปลอดภัยอะไร แต่พลังความสุขในตัวคุณเนี่ย เพื่อนฝูง สามีภรรยาลูกหลานเหมือนในครอบครัวคุณเนี่ย คุณจะเหมือนตัวคนเดียวร่อนจ้อน เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติ คิดอะไรให้ถูกให้ต้อง คิดต้องตั้งสตินะคะ ของคนเกิดวันจันทร์คุณหันหลัง หันหลังไปเนี่ยบางทีนะคะ หันหลังไปคุณเดินไป คุณหันหลังไปเนี่ย คือคุณเหมือนตัวร่อนจ้อนไม่มีใครยุ่งไม่มีใครเอา คุณต้องกลับหลังมาอยู่ที่เก่า หาเพื่อนเก่าที่ทำงานเก่า เนื้ออะไรเนี่ยนะคะ แล้วคุณจะอยู่ได้ เพราะว่ายังมีสองถ้วยที่ยังเป็นกำลังใจให้คุณมีความช่วยเหลือ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกเปิดมาคุณต้องตั้งสตินะคะ เพราะคนเราหันหลังล่อนจ้อนเนี่ยสามถ้วยล้ม บางทีในในครอบครัวเนื้ออะไรแล้วแต่นะเลยสามีภรรยาเลยลูกเลยเต้าเราต้องพิจารณาตัวเราเองเราดีไหม ทำไมเราถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไมถึงพังอย่างนี้นะคะต้องมีบทเรียนเนื้ออะไรเพราะชะตาคุณนี้มีกรรมนะคุณต้องขอขมากรรมอย่างเยอะๆคุณแบกภาระเหน็ดเหนื่อยอาจจะเป็นภาระหนี้สินเนื้อเนื้ออะไรก็ได้นะคะคุณมันถึงคุณไปไม่ถึงฝั่งแต่ทีนึงเนี่ยเจดีย์ที่อยู่ข้างหน้าอยากจะทำบุญทำทานอะไรคุณก็ไปไม่ถึงฝั่งเพราะคุณไม่ฟังใครคุณมุ่งหน้าแต่เดินเหนื่อยนะคะแปดมันเป็นภาระที่คุณแบกอะแบกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือว่าหรือเป็นภาระที่เนี่ยคุณเหนื่อยคุณแบกคุณอาจจะเป็นภาระหนี้สินเนื้ออะไรแล้วแต่นะคะคุณต้องทำบุญเนี่ยมันมันเกี่ยวกับ ไม่รู้ว่าคุณแต่ละศาสนาจะเหมือนอะไรแต่นี้มันเป็นตัวบทตัวเจดีย์คุณต้องแบกอีกนานคุณต้องล้างกรรมอีกนานพยายามล้างกรรมเรื่อยๆชีวิตคุณจะได้ดีแต่เนี่ยอันนี้มันเป็นโลกส่วนตัวส่วนตัวหมายถึงว่าถ้าเราทำไม่ดีนะเราก็ จะไม่เหลืออะไรไงเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่มีในครอบครัวเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณยังดื้อยังรั้นไม่ปรับตัวนะคะคนเกิดวันจันทร์ ฟังไปถ้าเผื่อคุณไม่ปรับตัวชีวิตมันก็จะ ล้มเหลวนะคะเพราะมันมีพลังกรรมคุณจะต้องล้างกรรมบ่อยๆทำอะไรเพราะมันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินทำอะไรคือสร้างเหมือนสร้างวิมานไม่ได้นะไปไม่ถึงฝั่งมันล้มมันมันพังนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ให้ดูวันต่อวันค่ะวันพรุ่งนี้อาจเป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่งเหรียญ ลาภลอยโชคลาภกำลังมานะคนเกิดวันอังคารทำให้ดีบุญกุศลลาภลอยได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงนะกำลังเปิดนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงคุณเรือสีทรงช้างหรือพระอินทร์ทรงช้างเนี่ยทางจะเป็นฝากหนามยังไงคุณก็ไปอย่างสบายค่ะเหมือนคุณเดินทางไปเนี่ยคุณต้องการไปที่ไหนคุณไปอย่างสบายมีถือกุหลาบมีเนี่ยมีสิ่งดีๆมีความมีความสำเร็จมีถือกุหลาบคือคุณจะตัวคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนคุณเหมือนคนเก่งเหมือนช้างเหมือนเป็นฟานช้าง ทางที่คุณเดินให้ลำบากยังไงเรื่องจะยุ่งยากไงคุณก็จะผ่านไปได้นะคะวันนี้วันดีของคุณเนี่ยโชคลาภลาภลอยและทางที่คุณอยากจะสร้างทัพะเหมือนว่าที่ทางที่เดินนะใครเขาลำบากแต่คุณเดินได้อย่างสบายคุณเดินด้วยตัวชีวิตของคุณอย่างสบายหนึ่งดาบคุณฝ่าฟันไปได้เนี่ยเหมือนนกอินทรีเนี่ยอยู่เหนือกับคนอื่นคุณมีอำนาจมีพลังชะตาคุณเนี่ยอาจพญาครุฑก็ได้นะคะนกอินทรีก็ได้เนื้ออะไรเงี้ยคุณมองคุณบินได้สูงคุณบินได้สูงคุณเป็นคนที่บินได้สูงเรื่องอะไรจะปัญหาอะไรคุณขจัดปัดเป่าคุณฝ่าฟันไปได้ในชีวิตของคุณนะคะของคนเกิดวันอังคารวันนี้ถือเป็นวันดีวันการเงินวันถึงแต่ตัวคุณน่ะมีความสำเร็จให้อุปสรรคฝ่าฟันให้แต่คุณเป็นคนที่เครียดขาดความสุขนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ดูวันต่อวันคุณก็เอามารวมพยายามทำความสุขให้ดีใช้ชีวิตอย่างตั้งสติอย่ามุ่งมั่นเนี่ยเหมือนฉันจะทำอะไรฉันต้องทำให้ได้ฉันลุยทุกอย่างเนี่ยช้างมีฉันมีพาหนะก็ฉันมีบุญเก่านะคะฉันมีบุญเก่ามีบารมีเก่าเพื่อจะถากถางแต่เหมือนบุญเก่าของคุณทุกอย่างจะต้องคุณสำเร็จแต่คุณจะต้องต่อสู้คุณไม่ได้มาแบบคนเขาทำให้สบายให้มีแต่คุณต้องมุ่งมั่นอดทนต่อสู้เหมือนต้องเดินกลางป่าถากถางดาบก็ฝ่าฟันแต่คุณก็ยังอยู่เหนือของคนอื่นนะคะของคนเกิดวันอังคารดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ อืม ดวงอาทิตย์คนเกิดวันพุธเนี่ยคุณกำลังนะ ดวงรุ่งก็รุ่งเลยแสงอาทิตย์น่ะเหมือนให้คุณมาพลันเนี่ยคือว่าให้แสงสว่างคุณจะเอาอะไรเรื่องความรักความสำเร็จแต่ตัวคุณน่ะแสงสว่างมีดวงมีแต่ ตัวคุณเนี่ยอันนี้ลักษณะของตัวอยู่ในห่วงของความ เหมือนว่าต้องการกิเลสตัณหาต้องการเอาคืนเหมือนกับเดวิลแต่ไม่ไม่ใช่นะคะ คือว่าคุณเหมือนว่าเอาความรักเป็นใหญ่สิ่งที่ฉันชอบฉันเอาเป็นใหญ่ถือเป็นอารมณ์ให้แสงสว่างคุณเป็นคนเก่งนะมีเทพคุ้มครองคนเกิดวันพุธนะเหมือนเป็นคนใหญ่มีเทพมีคุณจะได้เหมือนแสงสว่างก็มีแสงอาทิตย์เนี่ยก็คือมีพระอินทร์พระอะไรแล้วแต่คุณนะตามแต่ที่คุณนับถือเพราะฉะนั้นคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะแล้วก็เทพองค์ใหญ่ คือเนี่ยขี่สิงโตปราบสิงเหมือนปราบอะไรก็ได้คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ถือวันนี้เป็นวันที่เปิดมาดี ลงท้ายด้วยดีคุณจะได้รับข่าวดีวันนี้คุณจะลงทุนทำอะไรก็ได้ แต่ตัวคุณนะมันไม่มีความสุขสม มันไม่มีความสุขสม คุณอยากได้สิ่งที่สมหวัง แต่ไม่ได้เหมือนเก็บกดอะไรตามแต่อย่างเงี้ยคือว่าคุณอยากจะสมหวังอยากคุณมีนะเหมือนว่า อยากได้สิ่งที่มันไปไม่ถึงหรืออะไรในทำนองอย่างนี้นะคะไพ่ดูวันต่อวันของคนเกิดวันพุธถือว่าวันดีวันมีแสงสว่างวันที่มีพระคุ้มครองเทพคุ้มครองหรือว่าคุณบิดามารดาเนื้ออะไรคุ้มครองขอพรเตนะคะชีวิตจะได้ดีขึ้น ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ หนึ่งคทา ความสำเร็จอยู่ในมือคุณนะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ การเงินคุณมีเงินใช้คุณใช้ชีวิตแบบตั้งสติคุณใช้เงินรู้จักใช้คุณเนี่ยใครจะมาขอแบ่งปันก็ไม่นั่นแต่คุณเหมือนตัวคุณน่ะใช้อย่างมีสติเงินของคุณแต่เงินนี้ก็เก็บไม่อยู่ถึงตัวคุณจะใช้มันจะมีเรื่องใช้จ่ายอะไรแต่ว่าการเงินของคุณมันดีนะคะเจ็ดห้าเหรียญเจ็ดเหรียญคุณได้มาแบบเหน็ดเหนื่อยหรือคนขอความช่วยเหลือแบ่งปัน นะ แล้วคุณจะได้รับข่าวดีมีความสุขการเงินการงานมีความสำเร็จวันนี้วันดีของคนเกิดวันพฤหัสศัตรูภัยพานแพ้พ่ายนะคะคุณเป็นคนที่มีศัตรูเรื่องงานแต่คุณมีความสำเร็จการเงินคุณมีคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไม่มีหนี้ไม่มีสินคุณมีความสุขใช้ชีวิตแบบไม่ยุ่งกับใครคุณมีเสน่ห์บารมีอยู่ในตัวนะคนเกิดวันพฤหัสความสำเร็จมีให้แต่คุณเป็นคนเชิดนะถ้าจะบอกว่าสวยเหมือนหลงตัวเหมือน กิริยาใครเห็นก็ไม่อยากเข้าหาเหมือนคนเชิดคนหยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจิตใจไม่มีอะไรแต่ว่าคุณเนี่ยมีพร้อมเหมือนตัวห่อทองห่อเงินห่อทองเนี่ยแล้วก็แบบมองคนเชิดคนก็ น้อยคนที่จะเข้าหาสนิทสนมกับคุณเพื่อนคุณไม่เยอะแต่คุณใช้ชีวิตของคุณมีความสุขคุณพอใจอย่างนี้คุณเป็นคนมีสติเรื่องการเงินการทองใช้สติเป็นที่ตั้งไม่เพียงไม่พล้ำนะคะไม่เพียงไม่พล้ำให้คนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ถือเป็นวันดีจะได้รับของกำนันได้ข่าวดีของกำนันจากที่เพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือคนประจบประแจงอะไรอย่างนี้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ อยู่ในมือคุณนะ คนเกิดวันศุกร์หนึ่งดาบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณก็ฝ่าฟันไปได้ คุณยิ่งคุณมีคุณจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล จิตใจโอบอ้อมอารีเนื้ออะไรเนี่ย คุณใช้สติเป็นที่ตั้ง คุณจะฝ่าฟันไปได้ทุกอย่างนะ ในตัวคุณมีพลังดีๆ มีสิ่งที่คุ้มครอง มีเงาที่คุ้มครองนะคะ เรื่องปัญหา จะมีปัญหาอะไรคุณจะฝ่าฟันไปได้ค่ะ เหน็ดเหนื่อยภาระที่คุณตั้งคุณนั่งที่สูง คุณเหมือนว่าคุณอยู่ที่สูง คุณแบกภาระไว้ แบกภาระ ของคนอื่นไว้ หรือแบกภาระคุณนั่งเนี่ยนั่งมองคุณแบกภาระแต่คุณก็ยังมีความสบายใจวันนี้ไม่คิดอะไรมาก แบกภาระเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นคำว่าแบกภาระอาจจะเป็นงานก็ได้ภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คุณก็มีแบบสบายใจทั้งๆที่ภาระนี่มันก็หนักหน่วง แต่มันดีไม่ได้แบกดาบนะคะ มันแบกคทา แบกคทาคือแบกความมั่นคงช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ไม่คิดอะไรแต่ตัวคุณเองอะทำอะไรคุณก็มีเหมือนว่ามีดาบคอยฝ่าฟันเรื่องราวอะไรคุณก็จะให้ความสำเร็จของคุณไปได้นะคะ วันนี้ของคนเกิดวันศุกร์ก็มีเท่านี้ใช้สติเป็นที่ตั้งทุกเรื่อง ความสุขอยู่ในกำมือคุณจะสุขหรือทุกข์นะ ก็เป็นความสุข แต่คุณก็เหน็ดเหนื่อยคล้ายๆว่าจะมีภาระของคุณเหมือนมีภาระช่วยแบกภาระคือว่ารับส่งรับเสียอะไรใครก็ไม่รู้ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ อือหือ กุ้มเครียดใช่ไหมเนี่ยมันจะมีความพิทุ ของคนเกิดวันเสาร์นะแฮงแมนเนี่ยคือ ทุกข์ร้อนไม่สบายใจห่วงกังวลทุกเรื่องไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมั่งแต่จะไปตรงกับของใครมันลึกๆมีความห่วงกังวลเข้ามามีความทุกข์ร้อนที่แฝงอยู่ในใจนะแฮงแมนบางครั้งไม่อยากพูดไม่อยากยุ่งกับใครบางครั้งก็มีเรื่องที่อยู่ในใจที่ มีวันนี้วันเสาร์นะของคนเกิดวันเสาร์นะแฮงแมนแล้วพลังของเจ้ากรรมนายเวรให้คุณเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับผุดลุกผุดนั่งนะให้ใครมาเรียกมาขานก็อย่าขานอย่ารับเพราะมันเป็นพลังเจ้ากรรมนายเวรมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมาเนี่ยมาเลยก้าวดาบมาเพื่อรบกวนคนมา <coughs> ขอโทษทีค่ะ มาเพื่อรบกวนคุณนะว่าจะไปตรงกับใคร <coughs> ยิ่งคนที่มีศัตรูหรือว่า อะไรเนี่ย จะเหมือนเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เนื้ออะไรก็ได้เป็น เหมือนเป็นที่เราจะมองไม่เห็นน่ะเหมือนพลังเนี้ยคุณไปทำบุญใส่บาตรจะมากอะไรจะมากแต่ไพ่ดูวันต่อวันไม่ต้องทุกข์แต่วันนี้ถ้าที่จะบอกเนี่ยมาด้วยสำเร็จเพราะคุณวันที่เปิด ของคุณวันที่คุณมีเคราะห์คุณที่จะต้องมีทุกข์มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะวันนี้วันที่เปิดมันเป็นแฮงแมนความทุกข์ความกังวลของคุณแต่เนี่ยถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับนะก้าวดาบคุณเหมือนเป็นความกลัวความอะไรมีความมีการหลอกหลอนอะไรอย่างนี้นะคะทำใจให้เย็นๆแต่คุณไม่ต้องกลัวคุณมี นะคุณถึงคุณจะทุกข์คุณจะร้อนแต่คุณมีเทพ เทพที่มีหลายมือนั่งอยู่บนดอกบัวเป็นแม่แม่รัศมีแม่อุมาแม่พระแม่กวนอิมหรือเทพที่ปกปักรักษาที่คุณนับถือบูชาอยู่ก็ยังคอยปกป้องคุณไม่ให้อะไรมากมายแต่ว่าข้อควรระวังคุณก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามีพลัง ไม่เปิดทุกวันเปิดวันนี้เพราะเปิดทุกเปิดแห้งแมนแล้วมาเปิดอย่างนี้มันก็เป็นทุกข์กังวลเนี่ยไพ่นี้ไม่ใช่ไพ่ไพ่นี้เป็นไพ่ของเทพนะคะหมายถึงว่าไพ่ที่ทายนี่เป็นไพ่ของเทพทักทายตามรูปนะคะ อ่านไพ่ที่ตามรูปคือพลังเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเพราะฉะนั้น คุณก็ตั้งสติในวันนี้นะไหว้พระสวดมนต์ทำอะไร เทพเรียกให้ เทพมาคุ้มครองไปจะเดินทางไปทางไหนก็เรียก จะได้ไม่มีอะไรมาทำให้คุณวิตหลอกหลอนจากกายสองตัวตัววิตกกังวลสองตัวกลายเป็นตัวที่คุณจะแพ้นะคะเพราะฉะนั้นคุณวันนี้อยู่กับบ้านไหว้พระสวดมนต์ก็จะดีค่ะของคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันพรุ่งนี้อาจเป็นวันดีก็ได้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ให้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ อืม Devil คนเกิดวันเสาร์นะ วันนี้เหมือนว่า สิ่ง เข้มแข็ง ดวงดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ Devil เนี่ยกิเลส การต่อสู้อยากได้อยากดี อยากนั่นคุณพลังดวงชะตาพลังการเงินดี ราชินีหนึ่งเอ่อราชินีหนึ่งเหรียญเนี่ย เหมือนลาภลอยเงินก้อนใหญ่แล้วอยู่ในเหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะเนี่ย Devil นี่เหมาะกับการเสี่ยงโชค ดวงความรักก็ดีนะคะ ความรักความอุดมสมบูรณ์แบ่งปันสองถ้วย ความรักก็ดีในครอบครัว ความอบอุ่นการเงินของคนเกิดวันเสาร์ดวงการเงินดี แต่ให้ระวังตัวกิเลส ตัวกิเลสเนี่ยเหมาะกับการเสี่ยงโชคก็ได้ แต่ว่า จะไปขึ้นอยู่ว่าคุณจะไปตรงไหมไม่ใช่เสี่ยงโชค แล้วไปดูชะตาดวงชะตาคุณไม่ใช่ทางนี้ ก็ไม่ใช่แต่กิเลสเนี่ยคือว่าวันนี้คุณเป็นอยากได้ใครดีคุณมีเงินอยู่ในมือ คุณอยากจะทำนู่นทำนี่ เพราะอย่างนั้นถึงคุณคุณการเงินคุณคล่องคุณดี คุณมีความสุขในครอบครัว ลูกหลานทำให้มีความสุขรักใหม่ก็ทำให้มีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะกำลังมีความสุขในความรักแบ่งปันอะไรก็ดีไปหมดนะ วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณแต่อย่าให้ตัวกิเลสที่เขาเปิดมาก็ความกระตือรือร้น ความอยากได้แค่ดีการต่อสู้หรือไม่ยอมคนขึ้นมานะคะ อันนี้เหมือนคุณไม่ยอมใครขึ้นมาไม่ยอมคนขึ้นมา มันก็เป็นตัวกิเลสนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคุณเลยคนเกิดวันเสาร์ตั้งสติให้ดีคิดให้ดี อย่าทำร้ายเงินเนี่ย อาจบางครั้งก็เพราะ คนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะคนไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงอยากได้ใครดี อยากจะชิงของของคุณหรือว่าการตัวคุณเนี่ยการเงินอยากจะลงทุนอะไรมันเหมือนกันกิเลสนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันให้ไปคิดแต่ถ้าคุณไพ่วันต่อวันวันนี้อ้าวคุณมีสตังค์คุณก็มีความสุขในครอบครัวเนื้ออะไรอย่างนี้นะก็ได้นะคะว่าชีวิตตอนนี้รู้สึกว่ากำลังดีเป็นชีวิตที่กำลังดีของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ อยากทำอะไรเหมือนตัวเนี้ยทำให้มีพลังนะคะ ถึงเดวิลถึงจะเป็นกิเลสแต่เป็นตัวกิเลสตัณหาเรื่องไม่ดี แต่ทำให้มีคุณมีพลังต่อสู้บวกกับพลังแรงขึ้นเงินคุณคุณเป็นคนที่มีเงินมีทองน่ะเนื้อราชินีหนึ่งเหรียญน่ะ การงานก็จะเพิ่มพูนการเงินก็จะดีวันนี้ถือเป็นวันคล่องตัวของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ